สบัสดีทุกคนทุกคนน้องอูดยมื่อนี้ไปคนส่งมาบริษัทคิดไปทุกคนเบาง์ซังเคียวจักไปคนเดียวรถหลยให้หล่ว่าลากยานได้ก็เลยครับรถจักไปแล้วก็เลยแบบบริษัทกล้องโกโปรถ่ายนะมันบูมีอันจับก็เลยว่าบริษัทคิดมาฟาทุกคนแต่ว่าไปมาล้วไปจอเศ้า้าหกกมาเมื่อนี้ออโต้ฮัลเลอรแมนเดี๋ยวนี้ง่ายลวมากย่างและอีกอย่างเฮือนกับยุเคียมทางแดเฮือนยุเคียมทางแล้วแบานี้ล่ะโบวับโบวัน แบบซีอาตลอดันนะล้วก็อีอย่างกะคันป้าไว้คอกตลอดกะให้สีหนะ่ะก็เลยแปลว่าพ้นกะยยกออกมายางเนาะพนยางเป็นล่ะสีหนะ่ะก็เลยว่าเวลาอู้เฮดเวียเฮด,ดงานบูแบบบูมีเม่บูมีออนผู้เรายุ่งอะสรใี่ซพาเจมงนี่ทุกคนนี่สไซพาร์เจมงในในการอ่าในการอันในการเอาเป็นเอามาเจเดี๋ยวอู้ชิลองเจเบองวมาสิเป็นประมาณไหนเนะาะมวยเอวมา มามาเออมาี ata, Ari, ่มา hi, ี okay. <May> ่มานี่บ่ให้บ่ให้บ่ให้เกเก้มาบ่เจ้กมาบ่ยันยันนี่เดะเะโอเ่เนเนิมเจกันิ่งเด้อปกติแล้วคนมองเขาเจ้เองเนี่เจลูกเจขางหลังแต่ว่ามาดิเาิมเจ้มาพ่อันี่ฮะเพ่เอเดี๋ยวเดีวเออเดี๋ยวเดี๋ยวรรมดาเราต้องเจ้แนวนี้เนาะ เดี inn, inn, oh. <laughs> <laughs> ๋ยวเดีปิ้นทางนากัปิ้นทางนาแต่ว่าเสื้อทางเดียวว่าแบบว่าเฮาแบบว่าเฮาเจลงเจลงบ่นนสิเจเด้อว่าหจัเอ้อู้ได้บ่ายโอขึ้นถึงหัวโอยโอยออเด้อว่าเอเด้อบ่เดี๋ยวเด้อออบ่เคยเจแม่แบบนี้นะ Ba đứa đây, đứa bụi đây bụi đứa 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 bụi ได้บล <Hello. S 1> ้วเออเอาเด้อฮะเด้อเด้อเด้อวอันนี้อันฮัทอันนี้งั้นอันนี้กเอืเล่หเออเฮนี่เฮนี่ก้อนเฮนี่อลงรุ่มเนาะเอ่อฟ้าฟ้าเป็นโต แม่บอกว่าอันนี้คือขึ้นถึงแต่เรื่องนี้บอกขึ้นถึงว่ะแม่แม่อยู่อะอันนี้ขึ้นถึงอันนี้บอกขึ้นถึงแบบเ <c oughs> ดียวอะนี่ไดียวก็อันนี้มันยุบกล้องแล้วอัน,นออโต้คือติดตกตรงนี้นะทางนี้มันบมดตก เนี่วะเขาเห็นอันนี้น่ะตูนี้นะใส่ตัวนี้น่ะค่ะตัวยืดถึงใส่นี่ะใส่ตันี้นะใส่ตัวัเอียงนะนี่นะใส่ตัวนี้นะเ๋ยวๆเอ้ยบังกันเอ้าบังอะออกับเคยเจ๊กค่ตัวนี้ต้องยืุ่่มเนาะจะอาไปยืถึงคัดยืดถึงสบายดีสบายดีอ้อ Sao người bay lùng ngựa tuyệt đối bay lùng ngựa tuyệt đối lùng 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 โอ้ก็เ <thrive> ฮ็ดเฮียนเจี๋ยอีกนี่เออเนาะจ้าแถวหนาอเออหน้ายืดนาโตเนาะโอ้โคจ้าเลยแม่โตมาแม่มาดิก่อนแม่มาดิก่อนมาเด้อมาทดลองก่อนเด้อทุกคนเด้อเจี๋ยพะเจีมงเด้อโินเจี๋ยาาคิดิมาเด้อมาเด้อมาเอออออโอเคอาเจีแม่เอองงกึ่งเฉิงอีกตัวเอามาไหม อาเจียแม่ก่อนออเอาอาเจียนย่ก่อนเออมเด้อแม่สิพาเจลูกเด้อเฮสิบาทเจ๊โอ้ยเจ็บเนยากเหยดิยเคยเจี้ยนะเนาะ เมนบอกมนีิเอาจ้าคือก่หัดขึ้นถึงเอากระหัดแล้ได้แล้วบอกนิคือซิโตนะเบองนี้จะเอามาไล่พวกเอาเบื้องนี้มาไพเบื้องนี้มันโวลาลนี่ต้ะรอยเดียวบัเดียวนี่นะอตโตเบี้ยนะอตโตเบียสี่งดูอ้ยเนาะ พ่อ่อันนี้ย่างนะพ่ออโต้นี้มันเบี้ยวาทางนี้นะแต่เรื้องนี้มันร้ายหลายได้บอกอกหดเลยไอพ่อเจมสอะโอ้จะเปยาคดีแยกกับ่หีออไเสร็จ้ว ทำริกระไรปพ๊ดอยู่เดียวอีกเลยโอยตกลงซื้อมาเสี่ยเงินซื้อตี้บนนี้นะฮะ เดี๋ยวลงกันตเดี๋ยวด้อโอ้ยบูเจนะทำไมอีกั้งไรอีกข้งนึงค่ะลองด้คอนเทนต์เขาหาออโต้คอนเทนต์เขาหาต้อยูซ่ไปไหันนี้อดกับิกค่ะเอาเอาเอาเออาเ่าเอ็เอาอีกั้งนึง มาก็ก็โอเคไต่ไต่ไตจเดือบป่าไต่ไต่ป่าป้าไต้ป่าไน่ป่าไต่ปนาไต่ป่าไต่ป่าไต่ป่ีไต่ป่าไต่ป่าไต่ป่ màu quay phải, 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 โบ,บมีจานยางมียังแต่เป็นถวน้วยปันเทมเข้าก่อเออโต้หลายที่เออ,อ,อประมาณนี้เนาะแม่นบวไอแว้วได้ดแล้วเ <laughs> สียตโต เป็นไรโตติงน้อยน้อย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 นี่เฮ็ดอันนี้เอาเวลาเฮ็ดอียงน่ะเห้ยเป็นไรโอเค